กลัวมันแรงแล้วมันสะบัดพุดพุดพุด
โอ้กิโดนนะโดนข้าง
เฮ้ยเรือใครมานี่อีกเหรอ
พวกกัน
พวกเดียวกันนัดกันไว้แล้ว
อ๋อ
กินเหล้าด้วยกันเลยเมื่อคืนทีแรกอ่ะ
เรือสองคน
อ๋อ
เรือใคร
หน่อยหน่อย
นัดกด
ฮะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งแทงอย่าเพิ่งทำมัน
อันเนี้ย
เดี๋ยวก่อน
ไอ้
ไป
อย่าเพิ่
เจี๊ยบ
บอกใช่ไหม
งทำเดี๋ยวเฉยก่อน มันยังอยู่ยังลอยอยู่ เดี๋ยวอย่าทำมันเฉยๆก่อน
โอ้กี่โดนเฉียวน่ะ
เฉยเฉย
ร้อยนะวะ
ลอยลอย
ตะกอมาดิตะกอ
ตะขอแล้ว
ขอมา
ตะขอ
คือแล้วคือแล้ว
อยู่ไหนอะ
ท้ายเรือท้ายเรือ
ท้ายเรือ
ไว้คือแล้ว เออคือแล้ว โอ้โหมันสั่นอะไรขนาดนี้เนี่ย กด
ขึ้นขึ้น
คือแล้วคือแล้วคือแล้ว เออเอามือลูบแบบเนี้ย
อย่างเยอะโอ้โหผ่อนหน่อยผ่อน ว้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้โหวิ่งดีเว้ย โผล่อยู่ตรงไหนอ่ะ
เฮ้
โอ้สุดยอดสุดยอด
สำเร็จ
เสร็จเราโอ
นี่เมื่อกี้แทง้เห็นป่ะเนี่ย
แทงฉีกโอ้ถ้าแทงเข้าไปหน่อยก็ได้เลย
เสร็จเราเสร็จเราโอ
โอ้
้
ย
ดูแทงกี้เห็นป่ะเนี่ย
ไอ้ ยะ อ๋อ
หมันเถิบหน่อยยกเกี้ยง
ปาโท
หลานมาเงี้ยงอ่ะ
เงี้ยงระวัง
ได้เลย
ทำสถิติเลยเหรอ
เห็นป่ะเมื่อกี้แทงถูกก็บอกแล้วบอก
แทงฉีกงั้น
ติเลยใหญ่กว่าเพื่อนเลย
แทงถูก
เยี่ยม
เฮ้ย
โอ้ฮ่า
โอ้ไม่ใช่น้อย
หาไม่เห็นลูกอีก
มันเยอะ
โอ้ยจมเลย ตัดไปก่อนแล้วเดี๋ยวดึงออกไปหน่อย
ไม่ วิ่งมาจากบ้านเรา
พอยัง
พอ
เดี๋ยวตัดไปก่อนตัดก่อนมาตัวนี้ซะด้วยไหม เอ้า
เดี๋ยวผ่านหน้ามาดิ
โอ้
อย่าเลยนี่ถ่ายสารคดีนี่เหรอ
เอ้า โอ้โหไหลไปเลย
นะ
กี่ตัวเนี่ย
เจ็บหัวใส่ไปหน่อยนะมีเงี้ยงนะ เอาหัวใส่ไปหน่อย หัวปลาเป็น เออขานิดเดียวขานิดเดียวพอ
ก่อนแดดมันจะได้ปิ่น
เอาเสีย
เดี๋ยวให้จังหวะไหลออกมาพอดีเอาเนี่ยถ่ายเลย
ออกมา
อัตบานใช่ไหม ค่อยๆอัด
มันไม่มีแรงเบ่งแล้วป่ะ
ขายไหมขาย
พอมันมือออก
เออโอ้โ
โอ้โหนี่
โอ
ห สว้ยงาม
ยในภาพเนี่ย
โลฟองฟัดเลยเนี่ย
เนี่ยมันจะขึ้นตัวแดงเนี่ยก็
ไอ้ยังไม่กินคู่แปลกเคย
คือมันบันทึกอยู่เนี่ย
แป๊ด
ถ้าไม่บันทึกก็
หกแล้วมั้งน่ะ
ไม่โกกนี่หรอไม่โกกหลัก
ลากเข้ามา
มันไม่เยอะปั่นเลยดึงปั่นเลย
ไอ้เข้าแล้วเข้าแล้ว
ถ้ามันหยุดแล้วดึงปั่นก็อยู่
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เหมือนผมเมื่อกี้
มันหยุดก็ปั่นหยุดก็ปั่น
มาดูชักธงสองอันเลยด้วย
มันตึงแล้วก็
โอ้ยสบายอย่างนี้มันมาแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
เอาออกด้วยนะ
ย้อนปั่นเลย
ไปลุงไปกำกับเหรอ กำกับการแสดงเนาะ
อ๋อ นั่นคันโค้งเลยนั่น
เนี่ยย้อนเยอะได้เลยมันไม่ดึงอ่ะ
ทำไมไม่ดึง
นั่นโอ้โหดูคันโค้งเลยนั่น
ก้มแล้วก็หมุนก้ม
อันละ
ครับตอนนี้ก็
น่าโหไง
ประมาณ
เดินหน้าไปหน่อยเดินหน้าไปหน่อย
คาดว่าไซส์25 โลครับ
โอ้โห
ที่จะขึ้นเนี่ย
เอากดแล้วกดแล้ว
ลองเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
มาหักไปด้วย
กดแล้ว โอ้ไม่ห่วงอะไร
นี่มันพันอยู่
ปล่อยที่ทำได้ละ
เฮ้ยอย่าตั้งคันว่าจะปล่อยเยอะอย่าปล่อยคันตรงนะ
ไหนอย่าบังอ่ะ
เอาไม่ยอมไม่ออก ไอ้โก๊ก
นี่มายืนพิงนี่
นั่นไงดูท่าก่อน
เอาตีนหยุด
โอ้โห
ลงเรือดูเนี่ยตีนน่ะ
<laughs> อร่อยเหาะ
อร่อยจริงๆครับ
ติดยันแคมเรือมันกด
บอกให้ตีนยางแคมเรือ
ติดยันแคมบน
อย่าหัวพุ่งลงไป <laughs> นั่นมาไง
เอาตีนยันไว้บนนั่นนะ
สายติดบนด้วยเนี่ย
นั่น นั่นติด
ยกคันงอ
นั่น
เป็นผม
ใจเย็นใจเย็น
เนี่ยขยับนิดเดียวหลุดแล้ว
สะใจ
มาบอกแล้วหลุดแล้ว
สะใจ
มาแล้วสะกระใจแล้วนี่มาใกล้แล้ว
มาใกล้แล้ว
กดขันอย่ายืดตรงอย่างเดียวนะ
กระทะก่อน
เอาไอ้นี่
ตั้งไว้อย่างเดียวนะก็ได้แล้ว แบบเรา
ตั้งไว้ตั้งไว้
โอ้ย
โอ้หลักอะไรมาก่อน
โอ้โหดูพี่กดดึงเลย
ดึงสุดยอดจริงๆครับ
ถึงปลายคันหน่อยดูปลายคันหน่อย
ฮัลโหลกินอีกแล้วของกู ฮะ
เจี๊ยบดูปลายคันหน่อย
นี่ได้ 4 ตัวแล้ว นี่กำลังกินอีกแล้วกูอ่ะ
นั่นดูไปคันนั่น
กินเมื่อกี้นี่หลุดไปตัวแล้วไม่คว้างแป๊บเดียวใจเย็นใจเย็นกุ้งกุด
อ๋อ
ใจเย็นใจเย็น
ให้กุ้งกุดเล่นไง
พอตอนนี้ครับดูมาดครับ
ไม่ได้ช้าตัวเลย
เอ
ให้แกเล่น้
สั่นแงกเลย
ย
ใจเย็นกุ้งกุดใจเย็น
โอ้โห
โอเคโอเค
อันนี้ปล่อยมันปล่อยมัน
สีเหนือเสือใต้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ให้มันไหลออกไปมั้ง
ตั้งคันไม่ได้อย่าตามตั้งคันไว้
โอ้ย ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ว้าพี่กดดึงนั่น
คลายไม่ต้องคลาย
อย่าจับอย่าจับ
อร่อยอ่ะ
อย่าจับตะปูอย่าจับ
เอาอัดกุ้งกุด โอเคแค่นี้น้อย <laughs> โอเคโอเค
ว้าดูพี่กดสั่น
เมื่อไรก็ได้ออกเมื่อไรก็ได้เลย กูลางานได้ไม่มีปัญหา
กูจับท่อนบนดีกว่า
เนี่ยจับตรงเนี้ย
ท่อนบนดีกว่า
พอ
จับท่อนนั้นดีกว่า
ดูพี่กดสั่นนั่น
ไว้หน่อย
หนักเนี่ย
อ้าวเป็นไง
โอ้โหเนี่ยดูสุดยอดเลยคัน
น้องเอ้ย
ครับตอนนี้พระเอก
ไปไหนแล้วอยู่แล้วอยู่นี่อยู่แล้ว
ฮะ เฮ้ยออกทุกรายการไม่ต้องกลัวถ้ามาแล้วเนี่ยพวกพี่นึกอ่ะเนี่ยสายอ่ะ
อุ้ย
นี่ตอน
สุดยอด
ยอด
ก็พอดีพูด
กดดึงไงเดี๋ยวไปกดดึงไง
ไม่เคย
หน้าแดงหน้าเขียวอ่ะ
เออนี่แหละที่ไปด้วยแหละ
ดูมากครับ
โอ้โหดูคัน
เออเมื่อเช้า เออไม่ใช่
โอ้ยอ่อยแล้วจะอ่อยแล้วเนี่ย
นะ เอออ้วนอยู่บ้านนู้นนะ
อ่อยแล้ว
โอ้
ไม่ใช่อยู่นี่
ดูคันนั่น
ยังไงขาดโอ้ยสวยจริง
โอ้เรื่อยๆ
ปรากฏก็กินครับ
ๆไม่ใหญ่หน่อย
ไปคันนะไปคันน่ะ
อืม
ทำหน้าเย่ๆหน่อย
อ๋อ
อ้าวเฮ้ยติดปรากฏอีกเลย
บอกเลยบอก ตัวแล้วเนี่ย
เฮ้ย
นี่หลุดไป
ปรากฏติดอีกแล้ว
สองฮะ
อ๋อ
เออกระเบนล้วนๆเลย
ไปกดเย็นนี้ขึ้นวะเนี่ย
ไอ้นี่ไปเปล่า
กระเบนล้วนๆ
มันแน่นไปเปล่าเนี่ย
ไม่แน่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 มันดึง
งาน
เจ็บป่ะเจ็บ
ฮะ
ส
เจ็บดิเจ็บ
ไหลออกไป
องยพอเหรอ
ปล่อย
นี่โอ้โหไง
เยอะไว้ตั้งคันไว้
ตั้งไว้อย่างเดียวให้มันไหลไปอยากไหล
เยอะหยุดแล้วเยอะ
บาน
ให้มันไหล
อ๋อหยุดแล้วเยอะเออเสร็จแล้ว
ถ้ามันผ่อนเยอะเลยเนี่ย
ไปแล้ว
เอาละ
เออ
ลงมาแล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้วหยุดแล้ว
เอาละ
หมัน
เอาขึ้นก่อน
เอาขึ้นก่อนหมาขึ้นมาก่อน
เบาใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ลงมาเลยฮะต่อ
ขึ้นมาขึ้นมาก็ปล่อยแต่พูดถึงว่าไม่ปล่อยไม่ได้
ตั้งไว้นะ
ปล่อย มันอย่าเพิ่งเล่น ปล่อยมันปล่อยมัน
ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้
ฮะ
ตั้งไว้
โอ้สะใจจริงๆวะ
ตั้งไว้ตั้งไว้
ขึ้นได้มีพอดีมีไอ้ตะขอไม้ไผ่ไงถัก
20โล
ลงพื้นที่อันนี้อัดไว้อย่างเดียวตั้งไว้อย่างเดียว
โอ้โหดูคันนี่ครับ
ตั้งไว้เฉย แล้วมันก็ยอม
ลงพื้นไม่ได้เลย
ดูคันนี่สุดยอด
ปล่อยให้มันไหลออกไปเองอันไหนให้มันไหลออกไปมั้งอันไหนถ้ามันไหลออกยังไงก็ไม่มีขาด ถ้าไม่ไหลตั้งคนตั้งดึงอะ
ก็เหมือนแบบบ้านเราแหละ ผมกดเบาๆหน่อย
ต่างคนต่างดึงอะน่ากลัว
ได้เยอะได้เยอะตัวนึงเท่าของกูแหละ10 โล แล้วของพี่นึกที่เขาได้ประมาณ15 โล
โอ้ยปวดหลังแล้วเนี่ย
ฮะ ก็ พูดง่ายๆแขนนึงอะไม่ถึงแขนแล้วศอกกว่า
ไอ้เหี้ยปลาแม่งกินแนวนี้จริง
กูมันหนาปึ๊กเลยเดี๋ยวเย็นนี้มึงมารับกูแล้วกันโอเค
โอ้ดูคันคูดิโอ้โห
คันธนู
ฮะ เหรอ
โอ้ยสุดยอด
ยังกับธนูเลย
กบมาน่ะ
เดี๋ยวตอนเย็นก็เดี๋ยวมาดูสักพักก็แล้วกัน
ไปกกเราพี่หยอนมันดูมึงดูมันไม่ถึงพื้นนะ
ยัง
อย่าไปกบใช่ไหมไม่ถึงใช่ไหม
เออมันดึงอยู่ดึงอยู่เดี๋ยวให้มันออกในคัน เด้งหน่อยแล้วค่อยปัดเหมือนกันเมื่อกี้
ภาพนี้ต้องขยาย
โอเคโอเค
เออเราตั้งไว้เงี้ยตั้งไว้เงี้ยเออ
ครับภาพนี้ต้องขยายนะครับ
ฮะแค่นี้
เราตั้งไว้เงี้ย
งานนี้เจ้าภาพเป็นพระเอกเลยครับ
เสียงเอ็นดูฟังเสียงเอ็นเนี่ย
เอ็นลงวิ่งเลยอะ
เราตั้งไว้เงี้ยเออ เยอะไม่ถึงดิน
มันพยายามกดให้ถึงดินจังเลย
เออไม่ถึง
ตัวนี้ตัวใหญ่มากเนี่ย
มัน
กันเมื่อกี้ มัน
Action action
มาสิ
action
เออโอเค
โอเคโอเค action
ที่แล้วเนี่ย
สุดยอดนะ
โอ้โห
ยอดจริงครับ
ดูคันคูนั่น
action action
ยอด
มีผา
โอ้โหนี่มันอะไร
ยอดจริงๆ
อะไรขนาดนั้น นี่มันจะอะไรขนาดนั้น โหดูคันคู
นี่ขนาดแข็งแล้วเนี่ย
คันแข็งเหรอ
แข็ง
แข็งครับ90 130
แข็งอะไรกันอ่อนขนาดนี้
โอ้
ว่ามันไม่ใช่บิ๊กแล้วเนี่ย
อีกคันของผมอ่ะไอ้30 100ไอ้30 160มัน คันนั้นที่กิน ยังงอที่
ไปก่อน
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนับเอง
ดึงดึงดึง
อย่าไปบาดเรือนะ
ใจเย็นนะ ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ จับต้นบนจับต้นบนดีกว่า
ใจเย็น
คุณพิงเนี่ย
ถัง
คลายนิดติคลายนิดติ
ขาถังเนี่ย
อย่าอ่อนตามแม่
อย่าไปอ่อนอย่าไปก้มลงแต่คลาย
ตามไว้
ขาถังเนี่ย
ได้ เนี่ยเอามือค่อยๆแตะหมุนนะแตะหมุนอย่างที่ผมแตะ แตะออกแตะออกหน่อย
ว่าจับตะปูนคลายได้แต่มันดึง
โอ้โห
ๆนั่นแหละเราจับตะปูนหมุนนะ
มากอ่ะ จับตะปูนหมุนอย่าไปปล่อยอย่าปรับหน้าอย่าปรับหน้า
อย่าไปเปิดหน้าปรับอย่างที่ผมปรับอ่ะเอาตะปูนเอามือหมุนตะปูนนะ
โอ้ยปวดหลัง
นั่นแหละแต่อย่ามันไม่ดึงมากอย่าไปปอนอย่าไปอ่อนเดี๋ยวมันกก
นั่นแหละ
อย่าไปหย่อนมันนะถึงดินไม่ได้นะ
โอ้ยเหี้ยคันเสียหมด ตกกระเบนนี่คันเสียหมดนะเอาจริง เนี่ย action มันเกินไปแล้วเนี่ย
ไม่รู้ไม่เสียหรอก
มันแทบจะเป็นวงกลมอยู่ ไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้ว
อย่าตามไม่อย่าตาม
ตัดไป
จับบนไว้อย่างเดียวจับบนเปลี่ยนหาง
ไม่อยากให้กินคันลุงมิตรหรอกคันลุงมิตรของผมนะ
เดี๋ยวคานหัก
มาถ่ายเนี่ย
ถ้าคันของผมอ่อนถ้ากินงอเป็นตุ้งเลย
ได้ดูถ่ายคันดิ
โทรศัพท์ดังโทรศัพท์ดัง
กดมากไม่กดมากนะ
สุดยอด
ยอมเดี๋ยวมันก็ยอม
กดยกหมวกไปเยอะๆเด้
ตอนนี้มันยังไม่ยอม
มันดีนะมันไม่กบเนี่ย
สุดยอด ต้องหาซื้อ BG 90เลย
โอ้ยขนาดนี้ก็พอ สุดเลยอะ
ใส่แม่งสัก40 ปอนด์ไอ้ฮะ60ไอ้หมา
เย้ยขันหักคามือไปเลยดัง
โอ้ย
ขันเด็กเลย
อ๋อไม่เป็นไรดังเย้ยขันหักคามือไปเลย
ขันเก่า ให้มันดังไปเลย
ขึ้นให้มันคลอง
ไม่เกี่ยวเลยอ่ะอ๋ออย่าตีอย่าตี
เย็บถ่ายตอน ไอตอนที่คันหักด้วยนะ
<laughs> เนี่ยโอ้โหคันอ่อน
อาหารมันไม่จืดเลยตอนนี้นะ
ขันหักคามือไปเลย
ปากก็เข้าดีเหลือกล้วง
รอนานเลย
กระเด็นเลยนะครับเข้า
รอนานเลยนะ
จับบนจับบนนี่หน่อย
ไม่
ช่วยประคองหน่อย ที่ผายจะเป็นวงกลมอยู่แล้ว ไอ้เหี้ย
โอ
ไม่แล้วไม่วงกลมนี่มุก
้ย
มาลอกเกี่ยวได้แล้วเนี่ย
ไม่ต้องกลัวพังหรอกอ่ะ
เราต้องตั้งไว้อย่างเดียว
ลอกผมไม่กลัวกลัวคัน
เอาละปล่อยลงไปแล้วขึ้นหน่อย
หัวคันเดี้ยง
หมุนหน่อยเนี่ย
ดังเลย
ตั้งไว้ตั้งไว้
ว่าไงน้องเพลิน ลอยจริงเหรอ
ต้องเด้งขึ้นเด้งลงอยู่เนี่ย เนี่ยนั่นน่ะเด้งขึ้นแล้วน่ะเนี่ยลงก็เด้งขึ้นแล้วเนี่ย
เฮ้ยลอยน่าจะอัดขึ้นนะ
หน้ามันนำลงแล้วเนี่ย
มันอยู่ตัวแล้วคุณอัด
มันจะลงพื้นมันพยายามจะลงมาเราเยอะไหมไง
มันจะลง อย่าไปจับหน้ามัน กองเชียร์บอกเชียร์หน้าดูเว้ย
ลุ้นกันเยี่ยวเหนียวแล้ว
ขึ้นขยับแบบเกี้ย ครึ่งนึง วัดครึ่งนึงตรงกลางครึ่งนึง เออเอาขึ้นมา
เอาคันตั้งอีกหน่อย
เออ
เริ่ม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 เดี๋ยวปุ๊บปั๊บ มันกำลัง
มันมีคลื่นนะ นั่น
เดี๋ยวแดกเดี๋ยวแดก
แดกที่ก็ไม่มีแดก
เออเหลือแดกดี
มันยอมแล้ว
ยังไม่ได้คุยเลย
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเนิบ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 
เนี่ย
เสียงอะไรดังข้างนู้นน่ะฟังด้วยนะ
ไกลเรือไกลเรือแล้วไกลเรือแล้ว มาเนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เออเห็นแล้วเห็นแล้วมันกดยืนเนี่ย
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เบ้เข้ามาเบ้เข้ามาเบ้ขันเข้ามา เบ้ขันเข้ามาอยู่แล้ว
โอ้โอ้ยมันพัง
เร็ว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 
ไป เฮ้ยตั้งคันไว้
เอ็นเอ็นเอ็น โอ้โหเอ็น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 
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตั้งคันไว้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้นะ
เดี๋ยวก่อนไม่ได้
ตั้งไว้ตั้งไก่ด้วยนะ
หนังข้างหลังเป็นมุกแล้วว่ะ
20 กว่าโล
เลื่อนกระชาก โอ้ดูมันเกาะนี่
ใหญ่หัวใต้นะนึก
ลองให้ค่อยๆนะ
มา
เฮ้ย
มาค่อยเยอะออกมาดิให้อยู่ออกมา
หมวนเสือเลยเฮีย
อย่าเยอะอย่าเยอะเอ็นโอ้ยเรียบร้อยอย่างเงี้ย
โอ้ เฮ้ย แฮม โอ้
ไปให้เลย
โอ้ใจสะใจ
โอ้ หักเงี้ยงให้ได้ก่อนมีเรื่องเอาขี้มา หักเงี้ยงให้ได้ก่อน
โอ้โหแบนเลย
โอ้โหที่ผายยังก็ช้างหรือหลัง
ตัดทำไมอ่ะ
ต้องเปลี่ยนตัดยังไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
เดี๋ยวปกเสื้อไปสวย
บอกตัวนี้25 โล
ถึงเว้ย
เอาเจี๊ยบถือไว้มั่งดิถือไว้
น่าจะฝ่าเว้ย
กูมานั่งยกเลย
25 นายฝ่านะ
ยกเลยยกปลา
ยกสูงยกสูง
โอ้ยดูตัวนี่
หันมองกล้อง
โอ้โห
เห็นคนเลยเนี่ย
ไม่ใช่เล็ก
ปลา
เห็นปลา
เห็นเนี่ย
ไอ้ปลาไม่เห็นปลาไม่เห็น
เอานี่ก็ลงมาทีเมื่อกี้ลงมาแล้ว นี่
ตามอีกตามอีกไอ้หมดตัวเนี่ย
นี่
ตามอีกตามอีกไอ้หมดตัว
นี่หมดแล้วนี่
ตัว
ดิ้นน่ะน่าจะรอด
โอ้น้ำแตกมาจมเลยด้วยมันเบ่ง โอ้โห
วิ่งหน้าน้ำเยอะ
หมดแล้วมั้ง
นี่มั้ง
นี่มาหาปลาหน้ามีลูก
มีแค่3ตัวอีกเหรอ
ไม่ทำงานนะ
ปิดก่อนนะปิดก่อนนะ
โทรบ่อยกิน
แต่ว่าหน้านี้มันมีลูก
เบต้องหักทิ้งไปเลยเนี่ยอย่าไปเก็บแม่
ถึงว่าดิ
เตะเข้าไปเลย
โอ้ยฉันหักไม่เมียฉันไม่
เดี๋ยวประเทืองหันหน้ามาดิ ยิ้มหน่อยดิ
เหลือมันเนี่ยเดี๋ยวซ้ำอีกตัว มันไม่ออก แกไฮไลท์เลยดีกว่า
เอาแคลายออกไหม
อะไรไงเอาก็ได้
ไฮไลท์ดีกว่า
ไม่แคลายเนาะขาดได้ไง ขึ้นไม่เป็นไรไม่ผ่านแล้ว40 ปอนด์ยังไงก็ไม่ผ่าน
ทำไมติดละ
นี่มันพัน
เหรอ
ไปช้อนนะ ไปช้อนเร็ว เฮ้ย
ยังไง
โอ้แป๊ะไม่ได้เข้าปากเลยนะ ครับดีนะวัดไปพอดีเลยมันตึ๊กๆอยู่
ติดปีก
เออ
เกี่ยวอะไร
มือน่ะนึกว่าปลาดุกนั่น
แต่ดุแล้วกินไป เทออกเลยเทออก
ยอดเลยไอ้เบน
ป้อมเม่ป้อมเม่
กินเต็ม
เราจุยแล้วเราดูกินแล้วเราก็จุยแล้ว
ใช้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ลึกอย่างเงี้ย
โอ้โห
คุณมงกุฎนี่
ถ่ายหน้าคนหน่อยดิ
ถ่ายหน้าคนด้วย
ไม่ดูหน่อยดูข้างๆน่ะ
เออ
ผมกดตัวแค่นั้นเหรอ
วันนี้สนาแค่นี้แหละ
เฮ้ยไซส์เดียวกันเลย ไซส์เท่าของพี่เลย
อ้าว
ของผมอีก
เฮ้ยเล็กกว่าเว้ย
เล็กกว่า
หางเรียวเป็นอะไรเลย
พี่หยอยมันข้ามเบ็ดตัวนี้
ก็ไม่เป็นไรเนี่ยปล่อยเนี่ยปล่อยหน้ารอบเลย
ปล่อยเลยก็ปล่อยรอบ
งเลยไม่รู้กิน
เพราะกดอีกทีกดปุ่มแดงนั่น
กดปุ่มแดงนี่นะ
กด ไหนยังตัว
นี่จับ
แล้วนึกก็จะเล่นตัวอีกเป็นตัวสุดท้าย
โอ้ย
ตอนนี้เวลาอะไรแล้วเนี่ย
เปิดโมงหน่อย
ปิดแม็กแล้ว
นึกหันหน้าเลย
ไปแล้ว
โหแล้วทำไงให้กกได้เนี่ยโธ่เอ้ย เสียของหมดเลย
ปิดแม็กแล้ว วัดเลยนะ ดูจังหวะมันดูจังหวะมัน
ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วด้วยครับ
เฮ้ยมันไม่กกแล้วเฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มาอัดมาอัดมา
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วเสร็จแล้วกันนี่
สวยดิ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โหดูเบ็ดงอ สวยมาก
สวยไหม
สวยมาก
สวยงามสวยงาม
สวยก็มีผัวหมดแล้ว โอ้ยขึ้นดีแล้ว ตะกัวแล้วนึก โอ้ย ดู
ขาด
หลุดไปเลย
โถ่เอ้ย
โอ้ยตายแล้วเห็นตะกัวแล้วด้วย
หมดอ่ะ